วันนี้เนี่ยผมไปดูคลิปนะคลิปที่ผมลงไปนะครับแม่ผมอิ่มนะอิ่มในหัวใจมากกับคลิปนี้นะครับอิ่มจริงๆนะเพราะว่าท่านกดหนึ่งให้ผมเนี่ยเยอะมากนะผมไม่คิดว่านะคนกดหนึ่งให้ผมจะเยอะแยะมากมายขนาดนี้กับคลิปนะที่ลงนะครับนะที่เขาบอกนะมีคนพูดบอกว่าสื่อผมเป็นสื่อกระจอกเนี่ยนะมันมีคนพูดนะมีพูดจริงๆนะครับนะมีพูดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้มาดราม่านะฮะไม่ได้มาดราม่านะครับมันมีคนพูดจริงๆว่าสื่อนี้เป็นสื่อกระจอกซึ่งผมบอกนะผมก็บอกกับแฟนรายการถ้าสื่อผมกระจอกเนี่ยกระจอกกับผมยังมีอีกเยอะนะครับ นะกระจอกกับผมยังมีบางคนเขาทำสื่อออนไลน์เนี่ยเขาทำสื่อออนไลน์เขามีแค่ YouTube บางคนทำมีแค่เพจ แต่ของผมมีทั้งเพจมีทั้ง YouTube มีทั้งเว็บไซต์แต่เขาก็ยังบอกผมว่าเป็นสื่อกระจอกอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้มาใช้บริการผมแล้วเขาก็ไม่ได้มาดูนะก็เหมือนกับคนทั่วไปอ่ะถ้าไม่ได้มาติดตามดูไม่ได้มานะไม่ได้มานะคอยที่จะมาสังเกตการหรืออะไรเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรอยู่นะครับพอเขานะเขาได้ยินเขาได้เห็นเขาก็บอกว่านะสื่อกระจอกนะผมยอมรับนะครับผมไม่ได้ไป คุยโวโอ้อวดอะไรว่าผมเป็นสื่อแนวหน้าหรือสื่อชั้นนำ นะในวงการพระผมไม่เคยไปพูดที่ไหนนะครับเพราะผมรู้นะผมปริมาณตัวเองอยู่แล้วว่านะคัมภีร์นิวเนี่ยเป็นสื่อเพิ่งเกิด นะเราเกิดมาเมื่อปี56แล้วการเกิดในสื่อออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่เกิดง่ายนะครับเพราะเราไม่มีองคาพยพที่แน่นไม่มีเงินมหาศาลที่จะมาใส่นะครับ นะผมก็ทำงานตามที่เรามีประสบการณ์อยู่เราก็ทำอย่างเนี้ยนะฮะทำไปเรื่อยๆนะสะสมมิตรรัก ไปเรื่อยๆนะผมไม่ได้ไปสนับสนุนเพจไปเสียเงินอะไรกันมากมายให้คนเข้ามานะฮะเราค่อยเป็นค่อยไปก็เข้ามานะทีละคนสองคนคนสองคนก็เข้ามาแล้วก็ติดตามกันแบบเนี้ยฉะนั้นเนี่ยนะผมเข้าใจครับนะเข้าใจคนที่เขานะที่เขามองเราอ่ะเขาก็มองนะครับว่าอาจจะเป็นนะกระจอกในสายตาเขาเพราะว่า บางคนเนี่ย บางคนเขาอยู่วงการพระชื่อเสียงเขาโด่งดังเนี่ยนะครับนะชื่อเสียงเขาโด่งดังเขาขายได้คนติดตามเป็นนะเป็นหมื่นเป็นแสนนะเขาก็อาจจะมองเราว่ากระจอกก็ได้เพราะว่าคนติดตามเรานิดหน่อยนะครับการจัดรายการก็มีคนติดตามอยู่ไม่มากนะดูกันก็ไม่ทะลุร้อยนะดูกัน50 60 70 80นะก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเขาก็เลยมองว่าโอ้นะสื่อกระจอกเพราะว่าบางทีคนดูเอาแค่ไลฟ์สดของเขาคนก็ดูเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วนะไอ้แบบนี้นะมันกระจอกอยู่แล้วนะครับผมก็ยอมรับนะครับนะถ้าคนดูรายการผมมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนผมก็จะบอกแล้วครับว่าอย่างนั้นมันอาจจะไม่กระจอกก็ได้แต่ตอนเนี้ยมันกระจอกอยู่นะครับนะมันกระจอกอยู่นั้นท่านก็เข้าใจแต่ท่านรู้ไหมกระจอกนะนกกระจอกกับนกอินทรีเนี่ยนะผมว่าไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ยังไงก็บินได้ฮะนะผมเป็นนกกระจอกผมก็บินได้นะครับนะบินได้เหมือนกันนะเผลอเผลออาจจะบินนะบินเร็ว นะบินเร็วกว่าก็ได้นะ <laughs> ถ้าผมขยันบินเนี่ยนะผมอาจจะบินเร็วกว่าก็ได้นะแล้วก็ไปซอกแซกไปได้ทุกที่นะครับนะก็ไม่เป็นไรฮะนะเราเวลาที่เราฟังจากคนอื่นมามันทำให้เรามีกำลังใจฮะ นะมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต นะมีกำลังใจในการจะสร้างผลงานจะทำผลงานนั้นการเขาบอกว่านะเขาบอกว่าการที่จะนะ จะชิงแชมป์เนี่ยยากแล้วนะครับการรักษาแชมป์ไว้เนี่ยยิ่งยากกว่าอีกนะยากกว่าอีกฮะนะการชิงแชมป์เนี่ยว่ายากแล้วการรักษาแชมป์ไว้ยิ่งยากกว่าผมยังไม่อยากเป็นแชมป์ฮะ นะผมยังไม่อยากรักษาแชมป์นะครับนั้นเนี่ยผมยังอยากจะเป็นของผมอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องไปชิงแชมป์ผมรักษาของผมไว้แบบนี้คุณภาพได้อย่างนี้แต่ถ้าผมเป็นแชมป์เมื่อไหร่เนี่ยการรักษาแชมป์ของผมคงจะยากนะครับเพราะว่านะพอเป็นแชมป์แล้วมันทำอะไรลำบากนะมันรักษาแชมป์ไว้ยากเอาเป็นว่าผมไม่ได้ไปชิงแชมป์อะไรกับใครนะครับทำสิ่งที่ผมอยากจะทำแล้วผมก็คิดว่าผมไม่เคยไปแข่งขันกับใครนะฮะ ไม่คิดว่าเราจะไปแข่งขันกับคนนู้นคนนี้คนนั้นไม่เคยคิดเลยนะครับผมแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยแล้วฮะ นะแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยพอแล้วผมไม่คิดปรารถนาไปแข่งกับใครหรอกนะครับ นะผมทำเนี่ยผมทำเพจด้วยทำ YouTube ด้วยแล้วเพจกับ YouTube เนี่ยผมจะบอกให้นะกลุ่มคนเนี่ยอาจจะทับกันบ้างแต่ทับกันน้อยมากนะฮะ ทับกันน้อยมากเลยเพราะกลุ่มของนะแพลตฟอร์ม2อย่างเนี่ยมันเป็นกลุ่มคนคนละกลุ่มนะครับนะคนละกลุ่มท่านถามนะฮะจะมีบางคนที่บอกผมดู2อย่างเนี่ยน้อยมาก นะน้อยมากเพราะว่านะคนที่ชอบแพลตฟอร์ม YouTube เนี่ยนะครับเขาก็จะติดการดู YouTube จะไม่ดูเพจฮะ นั้นคนที่ดูเพจส่วนใหญ่ก็จะติดเพจไม่ไป YouTube นั้นเนี่ยคนสองแพลตฟอร์มเนี่ยแยกออกจากกันถามว่าผมชอบไหมการแยกออกจากกันผมชอบนะ เพราะว่าถ้าเอาสองอย่างมารวมกันเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับนะมันจะได้เยอะคนติดตามนะกดถูกใจอยู่ใน YouTube ตอนนี้จะถึงแสนแล้วนะฮะ นะจะถึงแสนแล้ว ในเพจคนกดติดตามอยู่ 150,000 นั้นถ้าสองอย่างเนี่ยนะเอามาเฉลี่ยเนี่ยเอาเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 200,000 ฮะนะ 200,000 เนี่ยผมว่า 200,000 การขับเคลื่อนนะขนาดนี้เป็นสื่อแบบนี้แล้วมีคนกดติดตามอยู่ประมาณ 200,000 ผมว่า นะถ้าใครบอกกระจอกผมก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่ายังไงอ่ะนะถ้าบอกว่าผมกระจอกผมก็ยอมรับแหละนะยอมรับแต่ว่า เอานะผมจะทำให้ดีที่สุดนะจะทำให้คุณรู้ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยนะมันก็คงไม่กระจอกในสายตาของนะของแฟนรายการผมนะครับผมนะพยายามจะทำให้ดีที่สุดนะฮะ ถามว่านะคำนี้ทำให้เรามีความมานะพยายามขึ้นไหมมีครับนะมีฮะผมก็จะลบนะจะลบคำว่าสื่อกระจอกออกไปให้ได้นะครับ นะสักวันหนึ่งเนี่ยท่านจะต้องมายอมรับว่าสื่อนี้ไม่กระจอกฮะนะวันนั้นเนี่ยผมรอวันนั้นนะฮะรอวันนั้นที่ท่านจะเข้าใจจริงๆว่าสื่อผมไม่กระจอกฮะ นะรอครับนะรอวันนั้นนะครับ นะฮะ คือตรงนี้ ผม จริงๆเนี่ยนะครับมัน มาที่ผมพูดถึงตรงนี้ผมมีความภาคภูมิใจกับนะผู้ที่เข้ามาแสดงความนะคิดเห็นแล้วกดหนึ่งไว้เนี่ยเยอะมากเยอะกว่าคลิปอื่นๆนะผมถึงเอาตรงนี้มาพูดนะครับว่าเนี่ยคนดูคลิปนี้นะครับนะคนดูคลิปนี้ลงไป12ชั่วโมงมีคนดูอยู่ 4,900 ครั้ง 4,900 ครั้งกับคลิปนี้ นะถ้าพูดถึงนะสื่อวงการพระเนี่ยในออนไลน์อ่ะนะถ้าเขาจะดูเนี่ยนะฮะถ้าจะดูเป็นพันครั้งเนี่ยผมว่ายากเหมือนกันนะยากเหมือนกันนะครับนะจัดรายการแบบจัดทุกวันจัดวันละ 2-3 ครั้งแล้วคนดูเป็นพันเนี่ยผมว่ายากนะ โดยเฉพาะเราไม่ใช่เน็ตไอดอลไม่ใช่คนที่คนเขาติดตามกันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันยากนะครับมันยากแต่ว่าเราได้ขนาดเนี้ยผมคิดว่า ผมก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจของผมอ่ะนั้นท่านต่อไปเนี่ยคนที่พูดท่านคงจะเข้าใจแหละนะฮะว่า เขาไม่กระจอกนะถึงวันนั้นมาถึงท่านอาจจะถึงบางอ้อก็ได้อาจจะยอมรับผมก็ได้ว่ามันไม่กระจอกก็รอวันนั้นนะครับถ้าท่านยอมรับเมื่อไหร่นะครับ นะคุณสุทธิศักดิ์สวัสดีครับคุณสมยศปานแก้วสวัสดีครับคุณยศพลสวัสดีครับคุณจะจูนนะสวัสดีครับอาจารย์คุณวิพิทยาสวัสดีครับอาจารย์คุณซูซูสวัสดีครับหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวหาซื้อได้ที่ไหนครับนี่นะผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับนะหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวเนี่ยเราเพิ่งหยุดเรื่องของนะสื่อสิ่งพิมพ์ไปนะครับเพิ่งหยุดเรื่องสื่อสิ่งพิมพ์ไป ทำไมถึงหยุดฮะที่หยุดเพราะองคาพยพในการที่จะไปจำหน่ายเนี่ยมันยาก นะมันยากแล้วอีกอย่างตอนนี้นะครับหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยทุกหัวลดหมดนะฮะ ลดการผลิตหมดขนาดหัวสำคัญสำคัญนะฮะเคยนะหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยหัวสำคัญสำคัญเนี่ยเคยผลิตหลักแสนขึ้นตอนนี้เหลืออยู่แค่หลักหมื่นต้นๆนะบางที่เนี่ยบางสำนักพิมพ์นะยุบแท่นพิมพ์ออกแล้วก็ไปให้ที่อื่นพิมพ์ให้นะไปจ้างที่อื่นพิมพ์ให้นะครับหนังสือพิมพ์รายวันในปัจจุบันนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่ชื่อเสียงดังๆเนี่ยนะบางที่เนี่ยเคยพิมพ์หลักแสนเหลือแค่หลักหมื่นต้นๆนะฮะ เหลือแค่หลักหมื่นต้นๆแล้วไม่พิมพ์เองด้วยไปจ้างเขาพิมพ์แล้วด้วยโรงพิมพ์ตัวเองไม่ได้เปิดแล้วไปจ้างเขาพิมพ์แล้ว นี่คือสื่อสิ่งพิมพ์ในปัจจุบันนะครับ นะท่านจะเห็นว่าสื่อสิ่งพิมพ์ในปัจจุบันเนี่ยล้มหายตายจากกันเยอะแล้วนะครับ นะที่ว่าขายกันเป็นรายวันรายวันเนี่ยนะครับนะหัวดังๆเนี่ยนะท่านเห็นนะตอนก่อนท่านก็เห็นนะครับบ้านเมืองก็ไปนะครับสยามรัฐก็ไปคมชัดลึกก็ไปนะเขาก็เลิกพิมพ์เป็นกระดาษหมดแล้วฮะนั้นเนี่ยของเราก็ไม่รู้จะไปต้านนะไปต้านกระแส นะหนังสือพิมพ์แบบนี้ไหวไหมนะครับเราต้องหยุดไว้ก่อนฮะเพราะว่าหนังสือพิมพ์เนี่ย คำว่าหนังสือพิมพ์ยิ่งพิมพ์มากยิ่งเจ๊งครับ เพราะหนังสือพิมพ์อยู่ได้ด้วยโฆษณานะเพราะราคามันไม่กี่ตังเองนะราคาขายมันไม่กี่ตังแต่ว่า นะถ้าไม่มีโฆษณามันก็อยู่ไม่ได้ครับถึงมีโฆษณาขายนะขายไม่ได้ก็มีปัญหาอีกนะครับก็เลยต้องหยุดเพราะว่าตอนนี้ผู้คนหันมาออนไลน์กันเกือบเต็มทั้งหมดแล้วนะฮะ เกือบเต็มทั้งหมดแล้วนะหลายคนเนี่ยไม่หยิบ หนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านเลยนะครับในปัจจุบันนี้ ไม่หยิบขึ้นมาอ่านเลยนะครับขนาดแจกฟรีก็ยังไม่อ่านฮะ เอาว่าขนาดแจกฟรีก็ยังไม่อ่านนะท่านคิดเองแล้วกันนะ เพราะว่าเขามีนะพอมีหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับหนังสือพิมพ์กับโทรศัพท์เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ววางหนังสือพิมพ์นะแล้วเขาก็มาไล่ดู นะไล่ดูในโทรศัพท์มากกว่า เราต้านไม่อยู่ฮะ เราต้านไม่อยู่เราก็เลยต้องนะ ระงับสื่อสิ่งพิมพ์ไว้ก่อนใจผมนะ ใจผมเนี่ยสมัยเมื่อก่อนผมทำนิตยสารก่อนนิตยสารพระชื่อเอกคัมภีร์นิตยสารเอกคัมภีร์เนี่ยผมทำมานานแล้วนะครับ ทำมานานแล้วเอกคัมภีร์พอตอนหลังผมออกมาจากหนังสือพิมพ์รายวันเนี่ยความอยากจะทำหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์เฉพาะทาง นะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเลยเนี่ยมันทำยากแต่ผมจะทำเพราะว่าผมจะทำให้ครบเลยนะสโลแกนผมถึงตั้งว่าสื่อลึกวงการสงฆ์เจาะตรงพระเครื่องดังคัมภีร์นิวนั้นเนี่ยวงการสงฆ์ก็มีพระเก่าก็มีพระใหม่ก็มีนะครับในเล่มเนี่ยต้องมีครบเลยนะผมวางคอลัมน์ไว้แน่นเลยแล้วครบเลยผมเชื่อว่าใครทำไม่ได้แต่ นะพอผมเปิดออกมาเท่านั้นแหละเมื่อปี56เปิดออกมาแรกๆก็โอเคนะครับเพราะว่านะไอตัวออนไลน์มันยังมาไม่หนัก แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอ56 57 58ออนไลน์หนักฮะ นะออนไลน์เริ่มหนัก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  แล้วก็แพลตฟอร์มเริ่มเปลี่ยนมันก็จะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆเข้ามานะมี TikTok เข้ามามีอะไรเข้ามานะมีเยอะนะ Twitter เข้ามาเลยทำให้ นะทำให้เป๋ครับนะสื่อกระดาษเป๋ท่านไปดูสิฮะถ้าเราจะทำให้ครบนะจะทำให้ครบเนี่ยเหนื่อยมากเพราะมันมีอะไรฮะนะมันมีอะไรบ้างท่านไปดูที่แพลตฟอร์มในเนี่ยนะครับนะมี LINE นะมี LINE นะมี Instagram นะมี Facebook มี TikTok มี YouTube นะมี Twitter นะมีตั้งหลายอย่างอ่ะถ้าเราทำให้ครบนะ ทำให้ครบเนี่ยเหนื่อยมากแต่ผมเห็นนะครับว่าคนที่ทำได้ดีที่สุดในวงการสื่อเนี่ยนะครับผมยกให้เลยว่านะเขาเก่งมากแล้วก็ปรับตัวได้ดีนะครับแล้วก็ทำแต่ว่าสื่อสิ่งพิมพ์เขาไม่ได้ทำแล้วนะแต่ว่าเขาทำได้ครบมากแล้วทำได้ประสบความสำเร็จสุทธิชัยหยุ่นนะ สุทธิชัยหยุ่นเป็นปรมาจารย์เลยนะครับนะด้านสื่อเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ไวนะฉับไวมากสื่อทุกอย่างของสุทธิชัยหยุ่นขึ้นอันดับหมดนะไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นนะสื่ออะไรของเขาเนี่ยเขาจะปรับตัวได้ไวมาก นะผมบอกว่าถ้าผมได้ครึ่งหนึ่งของสุทธิชัยแล้วมาอยู่วงการพระนะวงการพระจะไปได้อีกเยอะเลยแต่เผอิญว่าผมไม่ได้ครึ่งของคุณสุทธิชัยนะผมได้แค่มานิดเดียวเองไม่ได้ครึ่งของคุณสุทธิชัยไม่งั้นเนี่ยวงการพระเนี่ยโอ้โห นะเชื่อเถอะ นะผมบอกว่านะการเข้ามาอย่างนี้นะครับถ้ามาแบบครบเครื่อง แล้วมีชื่อเสียงแบบคุณสุทธิชัยนะครับนะมีชื่อเสียงอยู่แล้วแบบคุณสุทธิชัยเนี่ยทำอะไรก็คนก็ตอบรับเนี่ยผมว่าวงการพระเนี่ยนะผลักดันได้อย่างเต็มที่เลย นะแต่ตอนนี้ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นั้นผมอธิบายเรื่องสื่อกระดาษก่อนนะครับว่านะผมหยุดก่อนนะครับนะหยุดก่อนนะตามนั้นนะครับตามนั้นที่ท่านถามมานะครับอันนี้ตอบคำถามท่านนะครับ นะตอบคำถามท่านนะเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดนอกเรื่องนะนอกเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องนะครับพอดีว่า ตอบปัญหาของท่านที่ท่านถามมาเรื่องของ หนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวนะครับ นะวันนี้อาจจะตอบนะอาจจะตอบคำถามกันเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะให้น้ำหนักกับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเราจัดแบบสองทางนะครับคุณกับผมนะคุณสุสุก็ถามมานะครับว่าหนังสือพิมพ์ Kampeenews หาซื้อได้ที่ไหนนะครับนะตอนนี้หนังสือพิมพ์ Kampeenews ไม่ได้ มีสื่อกระดาษนะครับ